kay ni tudu kana we da story la the crane post youtube channel do facebook page ni lo youtube pya we da si ta ma sanu ko kay ni mira phu sam mit ga la mimir a ji sa ta le khap lu a re ni lo do yan na we da le do pu ye tan no le ba le khap lu a da ta အော်လအလောကလိုသာမော်နော်မီတအောထိတ်တာလေအလောကလိုသာကို့ဝဲတာဒေါ်လာတတ်မတ်သနောကော်ခိုင်နော်ငါချိဘာရာသလွမူပါတူနော်နီနော်အတကြကြေမူပါဘာသလွမာဝဲသစ်ဖာနီနော်အဘတ်ဒွေတာဖွေကေဝဲတာတတ်ဒေဘာဘာဆာရောမာဝဲတာညညသို့နီနော်မူပတ်လာမူဒါဝဲတာလေကဘတ်ဒေါ်တော်ဒေါ်ဖြူတော့ချိဝဲတာနော်တတ်မာတော်ရောတပာဖြူတော့မီတဒေါ်တော်ဒေါ်ဘာနီနော်အတကြားကမာဦးစစ်ကိုဝဲတာလောနော်ကြေတမီခွာရတာ story like channel way so together blood or oh, with us so subscribe our the grand house youtube channel follow to follow her facebook page again no the aziza no phu mu way ni a phi phu sit ni me da wa color so no do la amo do way phu sa ri a khan ni a phi phu sit ba o wa la go english do he sit lot sit clever ba la go america do pha ni phu mu do way ni top بوا ba de ah بوا america su phi phu do ga mo no do ထဲဒီနေ့အစည်းအဝေးနေ့နော်ဝယ်ဥဖက်ထော်ဝဲတာနော်အဝဲတော့ပူရကူဒေါ့ဒူနော်အဝဲမြဲတာပွာလယ်ဆဲရ်ရတာသာတော့တော့ပူဝဲလာစီနီယောလာတွနီရတာပ ొక్క ပုံးနေဒီဥဝဲတာဒဘလဟာညာဒါဟိပူခေါပူနေမြဲတာဟိပူခေါပົບပတ်ဒူတူဒေါ်လောပွာအရတ်တာချီနိတကွာနိလောကလာဟိပူခေါပူဝဲနိမြဲတာဟိပူခေါပူလအမ ừ လောနော်ဟက်ပီဖဲမီလီလော บ้าาดอลเลตอจากคูสู่เดวนีเนาะทันเล่าเกี่ยดกัทนเล่ามาติพันนีเอ่อ มีเวลาทัลาเกี่ยวกับเสียเลนี่พะดีที่เวลาว่าโอเวอราหนะดูอซีสาร้เวนี่ล้วพูถ้าคันยาวที่เวลาไน้ดตอพาร์เวนี่มาเดอมูดี้โอเวระอพาดูมูโลติแล้วตั้งเยอสี่เทปอดีนี่พักหนะดูทูตกลาเวลามัวตตเวลาแล้วคบาปุ๊พลีเวลามันมีวันนเดเวลาเมตายูเวลาคุชัวดินี่ตั้เนะดูอซีสาพีดีินอกระตูอารโลตาเดียซาร์าล้บัคเอาเวลาเล้อซีซาร์าอาจาร ปาสาด้วยเธออุ้มอุเหกดิเนพักคู้บาสาดวจซาปารเวนี่จะดูกน่าวดาบ้านเนาะดิเนตัวีบานี้จีซาปารเวนี่ปาเราเวดาสั่งเล่เกี่เวดามาตะบลือเนาะและมดาผลเลกมีแล้วก่อนเมร์กาเวนี่มีชีมาตะบลือกันในบ้านเนาะแต่มีตาลอภเทสับบะาาดวอาเวดิโตมีชีเวดามาละตะพลอเวดาบานี้ flower dalla ma oda de gala mo no aku ta ne we co tra da po mo ka chi gala shi no la mira girlfriend power alla ma de nilo no do aga cha mar we do photo ho de we ni no o era le shi fro we ni no do aziza de we ni no awe pa play ba we da pa no pa coja de ba play ba we da pa lo pa taga ni no su ta su su ko ka do aga liru ta de we ni chu we da la hip hop po po ko lo กะซาดัวจะนี่เวนี่เนาะจ้าเลออซีซาต์ติญันนาเปอร์นนี้ให้เกยรติหัวตาเดียวจะนี่เนี่ยอซีสาโมดูเวนี่เตวดาอ้อเนาะพูมู้นไปดูกตะตาเดนหาเอ่อลอาอดก้าคุตาเนี่เนาะในกิลดเด็กขับมู้น ดาวิกีเวดาเลือดเดอคาวานีเนาะอปานี่ไปติใครดรบลอแค่นี่เนี่ยปาสาทั่วเดว่าดาอ๋อเนาะนานีมีเราพุมุดาลาน้าโลดมาลอยะกะปะยะปะกะพลออยู่ตายแล้วนะโคเนาะนะมาลิโอเดชนะตาดุกนะอเดโอเวดาเนาะดออะซีซาเนี่ยเวท่อบาโจติโตพุซางาดิผ้าบาเนาะอเวอปาดวยนี่สุโลเวดาอ๋อเล่ศีลกอเวดาเลอะโฮมสคูลอ๋อเนาะอะโคตะนี่เนาะ เอว้ตมุสก็เล้วตเครือเด็ดอาดจาะลอมาตาที่ผ่านเนาะเอ่เรียรเอานะอาจจะนับปดบ้างนับปได้เช่นเล้วะเลอะปาตุลเวดตุล้นะนี่เลาปาปัตรโเนีืเนาะอาวสักครืดาบาเวชุมืออดดเนะบ้ามันคออะาจจะก็ตัเวดาตากิจภไปแล้วพออาหามีาเลรบามันคออะกบ้ากอยาลดเขาบุลรชเลเนาะดปาเวนีเนาะ ปัจจุบันเวลาหัวเรียนนี่เนาะเทเวลาจีนเนาะถ้าเรื่องยากก็ตุลน่าอดีเวลาตะข้าเนาะและมีเวดานาะในการไเกี่วเวลาปมมืออร่อเนาะถ้าเรื่องปมมือจะกานี้เนาะมาซาดิเลนี่อยากกะตุลเวดาหน้านะเค่นี้เอาไว้ก่อนเวลาพูดภาษาจีนแล้วคลาสเซ่เนาะเล้ปวดหลังเราช็การเรียนร้อเมี่เนาะดยตัวอเมริกานี่เพรเวลาปปัดตะกุตะการเนาะแล้เรื่อเอาไว้ก่คนเวลาพูดภาษาจีนแล้วคลอเซ่พูดเนาะไม่วิ่งเนาะ အဇိစရဝနေအပကမမနေလဲဝေတသိညာပါအဇိစရဝနေအပမွဲရတယ်လဲအမီလောအော်ထောက်ခွေတာဒေါ်ဖလဝဲမီလောညင်တော့အပတော်ဝဲနေတလိထော်ဝဲတာအစစ်ကံမော်နောအကချစ်ကဖတ်တော်ကြင်နီတော့တလိထော်ဝဲတာစစ်ကာနော်ဒီလဝဲနေအပနာပွားတယ်ဝဲနော်မိဝိနေတဲတာယုစုလုနာတဝဲဤဒေါ်နဲ့တပါတဲပြဝဲတာနမောပါမိတဲပြရနေဝဲတဏပုဝဲတာပါဒေါ်ကသာပြီထော်တာနော် แฟนนี่นี่หนออเว่ถ่อเวดะละผัวเมื่อคู่ลอเนาะลอสาท่อมมาเวดะจะเลอะอัตตะครือตะบ้าเนาะจะเลอะเกตาลโลสาบ้าออตะเดบะผัดดุเนาะอเว่สาด่อมมาเวดะจะดีนี่ละผัวเมื่อโลดเว่เนาะแฟนนี่นี่อซี้สาดัวนี่ตุ่ปาเวดะตมึนอ30บาทบะสาดัวเว่ปลีบะเวดะอาปาดออัตตะนี่โอดีดานนุ้ยนี่ดิหลอโคธานีเนาะมีตมึนี่แหละเนี่ยวะตนะเป่อเวดะแค่ลอเกส40กว่าบาทเนาะแฟนนี่นี่เนาะอเว่ดัวนี่เนาะ ตาบอกต้มื่นว่าคนที่สิ่งอทอยดาเพลามีมีหมดอ่าเออมีรีเนาะมีตุบาร์ดต้นหมื่นวันนี้เนาะอามู้ดเวดเวดาชุมมู้อ่ะแต่ละอามามื่นเนี่ยตาคักๆมอ่ะเนาะเพศเนี่ยเวดสารชุมมูเวดาดิโตอะตาหัวพูละเหลุกเว้ยเนาะดีตัวเกล็ดอ่ะดตพวผูนี่ะเนาะกะติพูละปัดตีเวดอ้อกอ่เนาะตาลูกเวจันนิลาเวดใจเวดเวดชาราชุมมูเวดา่ะ่หเนาะ บลอปะตนเวลาทะเลตะเลามาเวลาเนอะบาดสว์ตบาเวลาเนอะตวีตะกตเนบลอตูาเวลาล่เอ่อตชกตอวนี้ยีดูมาเนอะเลเลบาตูบาเวยนเนอะเจื่อปาดเวนีเนะเอ่อจิลวเดที่อกเวดาวัชิกาเนอะทนีนีปาเตเวราตูเนะกบาเจเยวเวรานโนตะกันอเวีเวดาตะเลสุรลนาเนอะมีตาริโเลนขอเนอะดออาศิาเวนีเตเวรามูทบุบานด ထနေရစည်းစားဝယ်နေနော်အဝဲဥစ်ကောရတာလားအဘိတွေနေအပစ်စာနော်အပိတွေနေအဲထောက်ခောမိကြီးဇန်နီတီကဲထောဝဲတာညွန်နုမော်နော်တမိဝဲတာလားအလဂီတခခနော်ဘလဒင်းနေအပါတွေနေနော်ဟဲကောနီအောင်လက်တခဘူမီဝီနီနော်အမတရတ်တပါဝဲတာဒီနီနော်တဘလူဘလရໂດကဘလဒဲနီတဲဝဲတာမှာလားအောနော်အစည်းစားတွေနေဥဝဲတာလားဘီကူတာချာခိုင်ဘလဒင်းနီ ဒီရပလာစွေရတော့တေဝရဒီနီတော့အစည်းစားတဲ့ဟိပူခော့ပုတ်တော်ဝယ်နီလားမြေချိုကချဘဒလဲနီပါဝယ်နီတပလဲလဲတာဆိုင်ဘာဒီအဝယ်လာကစီရကချကုစားရပလာဝယ်တာလားခတိကိုတော်လာကချမ္မာဝယ်တာလဲရှိဒီနီလို့နော်ဟူတဲ့နေအစည်းစားမိုးရယ်နီနှာဝယ်တာ哦နော်တော့အပါတွေနီနော်မပရွယ်ဝယ်တာ哦နော်မဝယ်တာတတ်ဘအော်လဲအစည်းစားလို့နီနော်ကိုအဝယ်လာလားနီနော်ဖနေ့တကြီးပါနီနော် แฮกกอกะดะเวดาเอ่ออะอะใต้ต้อมมือเนาะมาพูดซ่าจานนี่บ่เนาะตึกกะดอเนาะบลอดีนี่เอ่อมะเวดาต่ํามาป่วยเสร็จกอเอดาผ้มมือดะแวเนาะครูตานี่อะซี้ซะดเวนี่เนาะอะป้าดเวมาตะตะบะออล่าลูตะกะมาเนาะอะป้าอะมะเนาะเอ่อพูดซ่าดินี่มาพูดซ่าดเวนี่เนาะมาเสร็จกอดะตะตะบะออล่าลูเนาะดเพ่นนี่นี่เนาะอะเว ตนเยีเนี่ยที่กว่าเวลาโมเนาะที่กว่าเวลาละเนาะมีเยอะปาเจ็ยันหาละเอ่อมาพูดซ่าเดเวเดเวมาตาดีจินหลยโลว่านะรถแพ่นนี้เนี่ยโมดเวนี้เนาะมีโลว่านะพืีปลอสีบาตามีเวลาตาสู้จะถลอล้วนหาคู่ไปเวดาเนะแล้วพอมุเจ็บเจเวลาละอ่บ้าเวนี้มาตรวเป่าตะการีบานี้เนาะเอ่อเห็นเวลาตัาเปล่าละ အမဖူးစာတွင်နည်းကမတရတ်တပ၀ဲတာဩနောဖဲနေတဘလော့ခေါနည်းအစီစာမူတွင်နည်းနောအာကုတူတာဒအစီစာပါနောဘလဒီနည်းစာထဲလိုချနောလဝဲတဲဝဲဒါအဝါလဲဗမနီခိုလဲငါကဘမ္မာတတ်သဘာအော်ဒီလေနဖုံမືလဲငါကချာလုံလဲနောတော့ဖဲနေအစီစာပါတွင်နည်း ชีโชเวดาคัพบะด้วยรปุพลิเวดาอะซีสาโมเนาะบลัดเดตปุลิเวดาแม่เนาะดิเลตอลหขี่เนาะสาดอลแพนี่ตเวนี่อะซีสาโมด้วยนี่เกเวดาตาร์บุโนนมิเลวาอะคนี่เนาะกวาลอะซีสาปาเวบัตตัมมาเวดาอะพุมุติภัทดีเลนี่มาเวดาโลเนาะขุนนี่จะมีแทรอลเลอะมากระโรตะปาเวดาอะซีสาบะเนาะอะซีสาอต้อปุเวมุอะเวสังฆานะกิตินี่เนาะอะปาเวนี่มาปะยวย มาตรวตามาตบตบเออเาลูดอินนีแล้เนาะดเพลาออซีสัวเวนี้นาดูถ้อยดาจะเสดเวนี้ป้าเวนี่ปุยเวดาชีดพลเนาะดยีดพลนี่ตจะม่เวดาชีละอาอากอากบะเม่ดาสีดพลลที่ตอัลลปอเนอัลลคูลเคลนึกกับาติมหบอทกี่เวดาลนาะเพน่นี่อซีสป้าเวนี้เนาะ เลยสอเวลาที่พูดก็พดก็ยหัวดล้กเลอูเวลาีหลบอเพนีเนาะบางทกเลยกบ้อายเเนเนาะโดที่เพืนเี่ยหลบบ่วเสียเลเนี่ยตาหัลมาตัวอูบาเนาะอดาลลยเออเวราที่ตัวที่เดอดเพือราะพเรวลาพัคุลอาไว้เนี่ยตาลอกควาดีเนี่ยปุ๊บซาลอดอิสหาเวชิชาเวลาดีนี่ลอเนาะโยเพ่อนเนี่ยมาคุท่วเวลาชีดข้าเนาะ ฉิกคาจาในวีราตะเผลอเนาะละพัลเล่พูจาณีโดยที่ผู้เข้าผู้ที่ปานิโอ้จกไวราเพณีเคลอแคซิโลดอแค่เนี่ยซูตะดวบลอรเวณีเนาะอะซี้ซาติญะลอเอราตะแลอเดอทอเวดาเนาะอเดอทอเอราแลมะตะเล่เนาะอเดอทอเอราลาปาเดอเกจาลอเนาะดอจิมิลาเดอทอจินี่เนาะอืมอปาอมะพูซะเวณีซีคว่เวราปามอเนาะเมพูซะเวณีกูเผลอลอลอ အကဲဘာဖူး no? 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 head uh, no? to care เนาะဘာမနခုလဲနော်တာလနဲ့ကဲရဒီတောဒေါဖူပါရွေးနီနိကီမီခူလို့သနီနော်အာဘတ်ဒွေတာလဆလော့သီနော်ဂျီတောနယ်ဒေါဖူဝဲမီဒေါဖူပါမီကြီးနော်ဒေါဖူမမေချာနီတီမော်နော်ကဲရဒီတောတတူခောတညာခောကီအောလို့စားချာနီတရိပါမော်နော်လောဖဲနေနေအစည်းစာပါရွေးနီနော်လောကလဲကိုတောက်တော်တာနော်လောဒီပူးထားဝဲတာဒါကြိနော်လောကလဲပိုင်ယူဝဲတာလားအာဝဲနေအဖိုးနော် พดลาดนี่ดาละก็จะพูมือรเนาะไอนี้กเก็ว่าเพื่อนดีแคดเว้ยเนาะแค่เนี้าจีเวนี่นะเวดเวดได้เนะเอ่อปวทเวด้เนาะเดิเนีตอนีเนี่ยเวตัวใบดาละอาวชคเคนาะรอนี่ยแตช้าเว้าดูดบ้านะคุเนี่ยเวชั่วโมงดาละอ้อเมียบาตัท่อตาฮลอเนะ เราเวลาด้ตาฮัลนี่เนาะตาฮาลดินี่ตมีตาลลมมูนาะ้าเนาะดิตตเต็มก็มีดาลอละบดพลอพกคุณนี้ชอเยด้ตาฮลลขวาจาน่เะเราเวลารเนาะเรเวดิ่ชาเวดาเนาะเราดีนี่เนาะเพลาชูเวานด่เนาะอ่ที่ผู้อิสระเนาะดิโต้อดิตเดอเซ้าาจานิมองเนาะเราพยายาว่าก็อปสู้เวดเนาะแา่บางคนเลยตอนนีโอ้ดิแลละ အာတချီလူညချည်ရနေလို့နော်အလွေတော့တော်တော်တော့မဟုတ်တော့ဘလော်ဒီနေအတနာပတော့ဒါပါဖဲနေနေအဇီစာမိုးရယ်နေဟဲ့ခွိခွရဒါလည်းညကွယ်တဲ့ဂျေဒေးနော်ພວກခွစားခီတွေနေဟယ်လိုဝဲတာလည်းနေကိတုကချူလေးနော်ဘလော်ဒီနေမောကော်ခွရပါနော်တော့အပါတော့မူနေတာဒီဥဖဲ့တာພວກကတဲ့လိရှိဘူးလားမတ်တယ်ဝဲတာလည်းတချာရှိပါနော်ဘောဖဲနေတွေနေနော်ယူလို့ရတာພວກစားကြနေအော်ဆောရီကိတုဝဲတာအဇီစာလည်း the khad pela gira chi la wa te bo ba wa da mi wi ni no di u phle wa da phole shi bu lo na lo phone ni he la wa da ke la pom mu no do chu he kho gin a ri wa da kha la ke chi lo bloody ni a ji za pa da we ni no kwa wa da no pho sa da kai bloody ni te wa da no a no we ni ta min ma ta ke tho ta dio ba ka mi wa da le ka sa yu a ta ba sa lo no いや、そうやからさよ、み、ファー部や、みウィニーのはでだの。のの、はこうクレウェにポアのリチュラロウェだ。コプロラバテエドシーフォヒワアレバ、あこたにアジサパテだたっててウェだ、フォアアアロクーニーの。でだサプフーディパケケドドウェだ。うん、ビテディレパホクポアノグリドウェの。え、ウェちょもらたれけパドソアブラハだの。で、サトレフェニア အမီးခွေရာအဇီဇာနော်တခဲဝဲလာပါမိခွေရာအဇီဇာတော့ဘုယကတေဖာနော်တော့အိုပလေထဝဲတာအပါအဖိုးနော်ဟိုးစားနေဒူးလားအဇီဇာတွေနေနော်ဥဝဲတာလက်နီခီချိဖန်နေနိအနစ်ပါဝဲတာအဖိုးနဲ့အပါနေဥဝဲတာလူကြီးကညာနေလို့နော်တို့တမီတွေနေအဇီဇာပါတွေ့နေအဲလေတာကိတာတမီမော်နော်မြတ်လေလေတာဖိတာမာတေလျော်တေတင်ရပါဘာသာတော့တိုးလေးရှိပါလေတာကိတာမော်နော်ဖဲနဲ့၆0တော်နိ อาษีราอาวควาดูกตุ้นรเวะแล้วอ okay. ูลเชุดอดเวนี em ้เฮอูตะกบัจจเลยสิเนาะโดยด้สิเวลาเราวควดงานนี้มีเวลาปวามาไเลตัคอมพิวเตอร์ป่แอดดตาของมือแดดิตาวิจจานี้เดิมมาเวลากราฟิกดีไซน์ติดออักขรจให้หนึวิเนาะภาษาเรบ้ามาเจอได้ที่ผู้ขีพูเนาะเราวทอู้ปัจจนเนาะเพลปาาตัวอชุดต้นเนาะต่นี่เวนี้ အဇီဇာအဖိုးနော်စကားတက္ကရတွေနော်လာကြရပေါ့ခွာဂနီနော်ဒါပေမဲ့မိပထောကောခေါင်းရပူဒ်ဂနီနော်တတ်ထွက်ရအောင်နော်ဘလော်ဒီနီးရဲ့ဝတ်တိကမာတိလေးအနိမိုင်ဒတ်ဘာပါဟောဒိုခင်းနေအဇီဇာဝတ်ခွာတုဒကန်နီနော်တဲနာပောက်ဝဲတာအဇီဇာမိုးနော်ကျဲရလဲလဲချော်လဲတတ်ချာဟီးနော်ခက်ကက်တီနော်ဘလော့ခေါပ္တူလာအဇီဇာပါရူဘာနော်မြေဦးတီတမိက်လက်ပလဲလဲတတ်ချာဟီးပါနော်ဘလော်ဒီနီးအဝတ်တိလဲဝတာလဲတတ်ချာဟီးနီနော် တေ <laughs> ာ်တလဲနယ်လဲတဆိုင်ဒဝဲနီခတိตราမောဝဲဒါနမပွေလီလေဒီအိုးမြရနော်ဆောတာဒါတီသောဖူဆားဝဲလာဘကကူဆာယာဗလာဝဲရာဝနီခတိตราကတိခွာဝဲဒါရီကလူစီအမောပါရီကလူစီဒီနေသီဖာမြရနော်ဒီနေရသောဖူဆာမိုးရှိခွနီနော်ဘကတိခွာဝဲဒါရီကလူဒါအမောပါရီကလူစီဒီဖာနီဒါဝဲနော်တော့ဖဲနေဒါဝဲနီအဇီစာဒဝဲနီနော်ဝဲတိညာဝဲဒါလောနော်သာဝဲနီကမေဝဲဒါနော်ဒါဆိုရီအကလဲ လအောထဝေးဒါလောဝဲဟောလောကပြုဖလေထဝေးဒါလောအပ္ပါຈະมาတရတ်တပ္ပါมาပွေเนาะมาတဲ့ဘုဒ္ဓဘာဝေလောနော်ဖြည်းနေတယ်ဝဲနေနော်ဖဲလာဝဲ꿰လောဝဲဒါအဝဲအမီနော်ဘရဒိနေအကချမောပါမီနေ꿰လောဝဲဒါတော့အဖိုးအပ္ပါအမီနေ꿰လောဝဲဒါလောအဝဲပါမီနော်ဒီသောအမြင့်သာသိုးလောမော်နော်အဝဲအတူဝဲဒါလောဒီသောဘာမတပ်ပုကတိထွဲကတိညာထွဲထားဒီနေနော်တို့ဒီကဝဲချွတ်မောပါဝဲဒါသိုးလောနော် กาดเวนี่นะกว่าเราเวลาพูดาเวนี่อาี่เกเวลาถาเลพูดามเวียารลอนาะรกนนี่นาจะดูนลตีคินติว่ต ควานมีมโนแต่หากบุเลต้าเคลจานีบ่ามโนอาซีซารวยนี่เอาไวควายเว็บบ์มาพูยจอลีเลยบ้านลูกเลีเวอาตานนี้มีคนชิบาซารอคโนแล้วแต่หากบุลาวัจชูบกกล้าวคนนี้แตยุโย่พอได้เนี่ยต่หนาป่อเวดาบานเนาะโลกอดีตเราเปลี่ยเดโกว่เป็นใจนีปุซ้ำมโนหลอเพนี่นี่กติตรากก็เวดาโซเชียลวอร์คเกอร์ด้วดอโซเชียลวอร์คเกอร์เฮรอดอคือตัวกอตาเดอกซีซารวยดอเจ้เวดจีสาร้อนเนาะ เกติกนูพ no, ัลลนาะแลวนี่ปกบางครงยบลากัจเิกว่าเวลาอ่อนเนะแล้วนี่อจาดรนี้นะอ่อวนนี้พเล่ากียวัเนาะพอจะชี่อพูบล็อกอดิบ้าเนาะแล้ววกี่เวลาแรกที่วันนี้อ่าอปาร์เวทีนี้วรดาต้าห์นะแวอปาร์เวนี้มาปลีกว่าเดเวาเ่นเนาะในเทว่าเราตามิตาตัวมีบุญเนเอเนาะโอเวดาเลสิบุล่อนเนาะเปลีเวาจะิีเนาะ ด้ออาจารนี่ปลีบาปาจีบาซาดอยซาขึนยอเวลาพูดี่พปาจิแต่เอดูเวลาละพูดเดนี่ก็ดูท่อเวลาดูทอเวดูถ่อกทุิดูขอเธอลเ่ปาตัวอุและปาหลอเนาะ มูสิกอนบาปลีดาพูสิกอาบาปลีดาปาเวนี่เนาะมามาเกาเกเกาูกสายามิละตบานบาเใครตกาดีบานี้อกาาดพูมูด้ากาดาวเนี่มีคือเวดาดอกอุ้เลทอพูดเอกาเธกดีนี่นาะลแล้วอนนี่จะที่เวดาเลเกิดเบานนเซบ้าคนยจอานี่ดทุบเลทอเวดาเล้เนาะถ้าจมือจะลาเวลวเนาดอกเพนโซเชียลวอล์คเกร์เฮลาเวดีฮีเนาะ ดสเวคดาแล้วกกผูเขลเนาะดรอาีรนี่เตอะนอนมีบ้าเนาะเลเว้ดาเลเนาะแคนี่นี่อาีพาพูรุยกัเลยวยนี่บัตากิสอกุยเว้ยดาซาพนี่อกะมุดกันลเอะพูดเนบาซาดเวสักคเวด้เลติผานด้วยนี่บัตาสูทออกคุยเว้ดาลยฮีโคเลยอัตลกาว้ดาดีตัวฮีโคบ่เนาะฮีโคพูอัตลกาดีตัวฮีโคพูบากลาเนาะพูดจเนี่ยเวามือเวดาเนาะบานาดเนาะ เอาไว้อนาคจาดินี่เนาะแต่รูนี่บาตาชดเวตทมาจอน่นมีบาออนกคตจาดเวนี่อาป์มมาป่วยโอ้ไม่นะถ้าทีพารดินี่พรฒาเจอเวลานอนมีบ้างภาษาดอเนาะแต่นี่เวนี้อาซีซาปาเวนี้คนนี่เวลาอาซีซาปพืดิมื่อแต่ดาก็เจอกรนีเลดเดืข้าผูแลือกรมาเวลาจาดตับบาเออจะมีข้อรามาเวดาเลือซีซาดอดุมมือทีพาลูแค่นี้เดเวนี้เนาะ ตัดตาูข่ให้หนึลยอาจารยปูอดีเลยเนาะตตาดูไข่เนาะเอาไว้กเช่อเธวว่ากข้าวเวาปานเนาะเจ้าเวลาแล้วนะกปาร์กานเนาะตัวมืเดีวปาบ้านกานพุ่มดวเนี่นมาราปตะวิตาวะวิตาไเนี่ยนกหมาร่ตัดดาร์กอะรเนาะ เอนี่วากกเข้าเวลามูเจนเกมูเนี่ยที่เวลาปวยแม่เลเวนีปาร์กนี่มาตรถปาพูบาสาดอนจะจทนพูดอะเจะจีบาจะไปตจออ่าจไม่ปดจอเวลานี้เนาะแตมีแล้ตักเกีรตาเดยาดีบาดอะตมีแล้ยก็บาอุเงเลอาย่าปาพูลุยกันยาบบานเนาะเพ่นี่เวนี้เนาะอซิยามูเวนี่เนาะติญา้เวดาเลมีสิกงเวดาตากมาเนาะแล้วตัวเฉยๆเวลาดูดูแลพูบ็่ะเนาะคนยัมเมื่อที่เนาะ รอซีสาปารคอนี่เนี่ยเอเวพิซิีโปตีกับเมอกัมมาแวตาเนาะเพนนีเดียเวนี่เอเวเกตาพาเวดาเนาะเม่เอาลยหากตื่นจัน is ี่มาซาดอนเนาะอซีสาอมโมอาสกอรมือเดียรเวนี่เนาะเลโกเวดาเลิกไปเลยด้วยเนาะเราเวเลรีพอร์ตเอาเวดาแล้วอาวาเวนี่เนาะเอ่อมาเวดาตัดสิสุขกาเลยที่บุคคลผู้ดอมมาไปเยว์เวดาพูมือเนาะมาตรรจากีเวดาพูมือสิทธิพาเนาะ เดี๋ยวุมิเลยไปเนบาเวดานะตป้าพราวจะลอกคนีปเลยเล่พอเวดเอาจีซาปาดเวเนะบัดสรดี๋เลปลีพ่อเวนีอาจีซาปาเน่ะฮัคุยคุซูเวดานะฮาคุยเวดาอูเวดาเลเจลากลายนะบล็อตอินนี่ไปพ่อเ่เวดาอ๋อเนาะเลเวนีเวกดเพือเวฮัคคยคุซูเวดาบัดสระไปพ่อเนเวดาอ๋ดไมิเมยดออาจีซาเดอ อดิมุติ่ะเนานทีนี่เอาไว้ติดทไวดลชิบวนีเนาะเว้ตีคุณตาพีตามาดเงารชอไว้ดขีคเวเพนเนี่ยเว้เตลุเวดตาดนเลรีพอทไว้ดแลเปลยด้วลอปมาตรตาดีเลยดีเลอเวดอวปวนี่เนาะตาลูกค่เวาอ๋อตามุตราเลย สาธุเวดาเล่ตามมาไปเย้เนาะตามมาต่อรถตบ้าเนาะเอ่อตามมาบ้าดูบ้าชิปูซ่าเนาะตาสิสุกกันเนาะต่มุตอได้รับเลืกขันยาเนาะดอเอาว้บานหลบใบดาคูนี้เนาะอันนี้คุยสิญาเนาะิสมุลาเลยทีเวลาเราคุบลอเนาะดอมไม่มีเวลาจีสาระดอปพเดติ่งคนนี้เนาะอันนี้ดูทบาเวดาเลาขี้ขเล่มมูปาดเวเนาะตะกวาดาแล้วเวติขกบาจึกคือกิยาออ ตต่อติดต่เวลาออแบบม่ยาเนาะมาบัดดูบัดชีเวลาออมาสัตวอ่ะจีนนีเนาะเอาไวเออจะให้เวลาครับม่มีคนนี้เนาะเวมาจากทุกที่เราต้องมุดดูนี่แบบสกอเลชีติป่าแล้วทุกทเราคอลเลจอยเดอดูนี่แบบเวลาเนาะบัตรดีกรีขี้แค่เาดอเว้แค่ทีเวาพูดกันแล้วก็ตุกแค่นท่าล้วพูดซะ เนอะปมเมปอกควานิืิแลอัตับาเวดาชิปุโคปูทาสิสุขรกาตามาเป็นจุดที่รานเนานุคเลนเอ่ออาเซียนเราเน่าเกทเวดาดีอวดาอามาดมูตนอร์เวณีนเอ่อขาเวดาคู่ดอกวากะป้าเวดาทาดีติ่สาดับรุลาบายเวดาลาวากะปาติออขอบลุลาบายเวดาและชิปุโคปุกหลบภาเวดานาะภาษาดอนเนาะารตบายเวดาบนี้นะ ตาตูบาแลวอพูทีผ่านบาตูบาเวดาดอบาตูทเวดาเนาะแล้วตาลอตากเลยและอจเกิดดูทเวบาลลเนาะอคุตานีเนาะ สมุรเลยตำดี่ผ้าเนาะติแกทอสิกว่าได้เนาะแล้วติดติดผ่าเนาะเดี๋ยติดติดผ้ผ้ากลดทีเนาะติดก็บ้ากว่าช่วยไว้ด้เนาะตมีแท่เราที่ตัวป่าเนาะอาเสียบร้อตัววลาแก่ผ่าตีะเนาะวลาแก่คว้าเนาะมีแต่เม่อเด็กพอจปอกควาเนาะแลทาอซตชีเนาะจะมีอะพมาผกควาเนาะเอ่อตมีแทปอมเจ็บผาบาดำมาไปอยู่ดีบา ခ ्वा ဒေဖလာပါတာမှာပြွယ်ဒီဒီဖအားစစ်ကောပဲဒါနော်အဝေးနည်းမြေတာပေါ်မှုဖို့အစည်းစာအတောက်မွတ်ကြလက်ခေါ်ပြရခဲ့တဲ့ဝယ်နေလို့တူကနာမေဟာတူကနာမေမို့နီးဟီယတမ်စာခွာလာကမေဒာ subscribe ဝေးတာလားသခရန်ဖောက်စီထွေးချင်တယ်ပေါ်လားဒေါ် follow ဝေးတာ Facebook page နည်းကနာလိုက်ခေါ်တဲ့ဘိုင်ဘိုင်